เสียงแจ้วๆ แว่วมาอีกแล้วจ้า นี่คืออีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอก วันนี้ขอนำเสนอเมนู หัวไชโป๊ผัดไข่เนาะจ้า กับเนื้อชิ้นสเต็กพี่น้อง ปิ้ง เริ่มต้นกับหัวไชโป๊ล้างก่อนนะพี่น้อง มันเค็มๆ หวานๆ หลายก็ล้างแช่น้ำออกหลายๆ น้ำพี่น้อง แล้วก็มาหั่นเป็นตอนเล็กๆ เนาะจ้า สเต็กก็ไปปิ้งก่อนพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังหลาย ใส่แต่เกลือเล็กน้อย เอาไปปิ้งถ่า หลังจากนั้นก็หันมาทำหัวไชโป๊ผัดไข่ต่อจ้า ตั้งกระทะเหมือนเดิม เจียวกระเทียม ใส่ไข่ลงไปพี่น้อง ความสุกของไข่แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเลยจ้า คนโคเลโคเลจวดจาดเนาะจ้า พอเหมาะพอสมควรแล้วก็ใส่หัวไชโป๊ลงไปพี่น้อง แล้วก็ผัดจ้ะ ปรุงบ่ต้องปรุงหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีความเค็มแล้วก็ความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็พยายามปรับแต่งรสชาติเอาตามใจชอบใจมักเนาะพี่น้อง ผัดให้แห้งๆ สักหน่อยพี่น้อง นี่ก็ได้แล้วจ้า ถ้ากินกับข้าวสวยก็โอเคอยู่ ข้าวต้มก็คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละจ้า ได้ออกมาก็จะประมาณนี้ คุณป้าทำตอนใหญ่เกินไปพี่น้อง จริงๆ มันต้องตอนเล็กกว่านี้ เนื้อก็สุกพอดีจ้า แล้วก็มาหั่นก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้า บ่เอาสุกหลาย สุกหลายมันแข็งมันหยาบพี่น้อง ยำบ่ได้แข้วบ่ดี ลุงแดงก็แข้วบ่ดีจ้า ก็จะได้ประมาณนี้ฉ่ำๆ จ้า อันนี้แจ่วพริกที่เฮาเฮ็ดไว้ในตู้เย็นพี่น้อง ก็ตักมากับได้เลยจ้า เก็บไว้กินนานๆ เนาะ ตักมาเทื่อละหน่อยจักหน่อยก็เบิดพี่น้อง ส่วนอันนี้แกงปลาใส่กะทิ แกงปลาพุงปลากดใส่หน่อไม้ดองที่เหลืออยู่นิดหน่อย อันนี้ก็ผักกับเนาะจ้า อันแกงกะทิหน่อไม้ดองก็เก็บใส่ฟรีเซอร์ไว้พี่น้อง อยากกินยามใดออกมายามนั้น นี่ละจ้า กับข้าวมื้อนี้มาจ้า แซ่บๆ จ้า